พี่น้องประชาชนครับ วัดบางคลานเนี่ยนะครับเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็มี หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับเป็นที่นะ รู้จักกันทั่วนะครับ สวัสดีครับพี่น้องคนดันเมืองไทยครับวันนี้มาพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็ มีกิจกรรม หลายอย่างนะครับนะ ก็ปรากฏตามสื่อมวลชนไปหลายเรื่องนะครับ ก็วันนี้ ก็ต้อง แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ทราบนะครับว่า วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็จะมีการเปิดวัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตร ให้ท่านเจ้าวาดแล้วก็ พี่น้องชาวบางคลาน นะครับแล้วก็พี่น้องคนไทยทั้งประเทศรวมทั้งชาวต่างชาตินะครับ เข้ามา สักการะบูชา หลวงพ่อเงินวัดบางคลานได้เป็นปกตินะครับตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปนะครับซึ่งในวันดังกล่าว นะครับก็จะมี การทำบุญเลี้ยงพระนะครับแล้วก็มีจิตอาสานะครับนะในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับผม เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า ภาพประวัติศาสตร์ของนะครับความขัดแย้งของวัดบางคลานที่ผ่านมาเกือบ 9 ปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้ ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็น นะครับสวกิตติศักดิ์ แล้วก็คุณพี่สุภาและผู้ใหญ่รวมทั้งเจ้าวาด องค์ปัจจุบัน แล้วก็คณะกรรมการ 18 อรหันต์รวมทั้งคณะกรรมการนะครับฝ่ายกฎหมาย นะครับของวัดบางคลานแล้วก็ ที่ลืมไม่ได้นะครับก็คือผู้การเต่าแล้วก็ ท่านรองเดี๋ยวนี้เป็นรองผู้บัญชาการนะครับจรูญเกียรติปานแก้วแล้วก็ผู้การออสแล้วก็ท่านเลขาธิการปปท.แล้วรวมทั้งท่านรองเลขาธิการปปท.นะครับนะ วันนี้จะไม่มีภาพประวัติศาสตร์เกิดขึ้นได้นะครับในวันนี้ก็ผมให้ดูนะครับว่านี่คือภาพประวัติศาสตร์นะครับว่า ภาพที่มีการถ่ายรูปนะครับร่วมกันนะครับที่จะนะมีการ บูรณาการกันในการนะครับ กอบกู้นะครับ นะ วัดบางคลานนะครับกลับคืนมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ นะ เรื่องนี้นะครับ แบบนึงนะครับ นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศรอคอยมาอย่างยาวนานนะ ก็ ถือว่าเป็น ความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับนะที่ได้ช่วยกัน ทำให้มีวันนี้นะครับในวันที่จะมีการเปิดวัดบางคลานในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะครับนะซึ่งก็จะมีนะครับพิธีต่างๆในเรื่องของ ให้ท่านเจ้าวาดนะครับเข้าไปนะครับจำวัดได้เป็นปกติแล้วก็จะมีการเลี้ยงเพลนะครับแล้วก็มีการทำจิตอาสานะ ในวันดังกล่าวก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาที่วัดบางคลานเป็นจำนวนมากนะครับชมรมช่วยเหลือกรรมก็แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศไปร่วมงานได้นะครับในการทำจิตอาสาในการทำความสะอาดวัดบางคลานแล้วก็มีการนะครับเลี้ยงพระร่วมกันนะแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปนะวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราได้คืนความสุขให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวบางคลานนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็นะครับนำสิ่งที่นะครับเกิดขึ้นมาเป็นบทเรียนแล้วก็นะครับช่วยกันทำให้วัดบางคลานกลับมาเป็นวัดของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับนะ ก็แจ้งข้อมูลข่าวสารให้ทราบนะครับเบื้องต้นวันนี้นะ พี่น้องประชาชนครับ วัดบางคลานเนี่ยนะครับเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็มี หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับเป็นที่นะ รู้จักกันทั่วนะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอโพธิ์ทะเลขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีโพธิ์ทะเลขอบคุณนะครับ นะ ทั้ง ผู้กำกับสภ.โพธิ์ทะเลนะ แล้วก็ท่าน นะครับสวกิติศักดิ์แล้วก็คุณสุภาแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็รวมทั้งท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ นะครับผู้ใหญ่บ้านทั้งหมู่1ถึงหมู่6กำนันทั้งหมู่1ถึงหมู่6นะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนะช่วยเหลือจนสำเร็จผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะมาณที่นี้นะครับที่ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะในการนะครับแบ่งหน้าที่กันในการทำความเข้าใจกันแล้วก็นะครับจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการคือวันที่15พฤศจิกายน2566นะครับนะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับนะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับวันที่25พฤศจิกายนนะครับก็จะมีงานทอดกฐินของวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับด้วยนะครับนะก็เชิญ นะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับก็ไปกราบสักการะบูชานะที่วัดบางคลานด้วยกันนะครับนะผมเองก็จะเดินทางไปที่วัดบางคลานวันที่15เช่นเดียวกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นะครับแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทราบนะครับ พี่น้องครับ พรุ่งนี้ ผม ได้รับคำสั่งนะครับ กิจกรรมพิเศษนะครับนะ ตั้งแต่ตี 5นะครับ ที่จะมีการนำ นะครับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับภายใต้การกำกับดูแลของพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับนะ แล้วก็มี พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม นะครับ แล้วก็ ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็ชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษ 59/2566 นะครับนะจะมีปฏิบัติการพิเศษ ครั้งสำคัญ นะครับสำหรับภารกิจเพื่อชาตินะตั้งแต่เช้าตรู่โดยใช้ชื่อปฏิบัติการนะครับเปิดยุทธการฟ้าสางเด็ดปีกอินทรีนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับนะ ซึ่ง ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ผมเองนะครับก็ไปเป็นผู้นำค้นเช่นเดิมนะครับนะแล้วก็เรามีภารกิจที่ต้องทำเพื่อชาติเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับเพื่อความถูกต้องของบ้านเมืองการบังคับใช้กฎหมายนะครับต้องเป็นไปอย่างถูกต้องแล้วก็นะต้องทำให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรา มีหน้าที่นะครับต้องช่วยเหลือกันทำให้บ้านเมืองนะครับสงบร่มเย็นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า นะจะต้องทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ อยู่ดีขึ้นนะ มิจฉาชีพอาชญากรรมต้องลดลงนะ ถ้าเราไม่ร่วมมือร่วมใจกันในการปราบปรามมิจฉาชีพในการแจ้งเบาะแสในการนำ ชี้ นำค้นจุดต่างๆนะครับนะจะทำให้มิจฉาชีพนะครับนะไม่เกิดความเกรงกลัวดังนั้นพรุ่งนี้นะครับจะมีการบังคับใช้กฎหมายโดยใช้ยุทธการเปิดฟ้าสางเด็ดปีอินทรีนะในตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปที่เราจะมีภารกิจกันที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับหรือ DSI นะครับ นะ อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับนะ ก็ พี่น้องประชาชนครับ ในกรมสอบสวนคดีพิเศษ เรามีทั้งคนดีมีทั้งคนไม่ดีปะปน กันไปนะครับซึ่ง ตั้งแต่ ผมได้รับภารกิจในการสะสาง กรมสอบสวนคดีพิเศษให้เป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ผ่านมานะครับเกือบ1 ปีนะที่เราได้มีภารกิจในการสะสางทำความสะอาดบ้านของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI มาตั้งแต่เมษายนเป็นต้นมาจนถึงเดือนนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ต้องบอกว่าได้มีการกวาดล้าง ปัดกวาดเนี่ย นะครับจนกระทั่ง วันนี้ได้มีการ เปิดโปง ขบวนการชุดสุดท้ายนะครับหรือเรียกว่าสงครามครั้งสุดท้ายของผมก็ได้นะครับนะ ที่นะครับไปบังคับใช้กฎหมายในการเปิดโปงการทุจริตคอร์รัปชันของรองอธิบดีนะครับไซแลนเลิฟนะครับนะเขาเรียกว่าจอมปี้ไซแลนเลิฟนะกับพวกที่มีการทุจริตนะครับเงินทำคดีเขาเรียกว่าเงินตามมาตรา 31 เป็นเงินที่ค่าใช้จ่ายในการทำคดีพิเศษที่มีการทุจริตเบิกเงินหลวงนะครับแล้วก็ไปแบ่งกันใช้นะครับ นะครับ พี่น้องประชาชนครับ การเปิดโปงวันนี้นะครับทำให้ นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ต้องกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกรมสอบสวนพิเศษคดีพิเศษแล้วก็ต้องขอบคุณท่านพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลที่ได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับนะรับเรื่องที่เราได้มีการเปิดโปงวันนี้แล้วก็เราได้มีการบังคับใช้กฎหมายในการดำเนินคดีโดยการร้องทุกข์กล่าวโทษรองอธิบดีกับพวกรวม6คนนะครับนะ